เพราะว่าถ้าถ้าไปที่นั้นแล้ว มันมักจะ พื้นที่ยังไงนะครับจากถนนใช่ไหม
จากถนนนะครับจาก
นี่แหละเพราะว่าผมดูแล้วเมื่อวานผมก็เห็นมีอยู่รู้สึกมีอยู่สองเจ้าขอร้องเลยกันบอกว่ามีที่ที่หลวงนะครับ เพราะว่า
ถึงนะครับ แล้วก็ก็ได้ออกไป ทางทางผู้
จะพูดก็พูดได้หมดแต่ถามว่าสุดท้ายไปแล้วกัน
ครับนอกเขตตรงไหนที่มันไม่ผลกระทบต่อส่วนรวมที่เขาจัด
ต้องสร้างความเข้าใจกัน เขตทางหลวงครับผม พื้นที่ความรับผิดชอบแล้วก็ความ ปรับปรุง ภูมิทัศน์